สวัสดีจ้า พี่ลุงเพิ่มทรัพย์ฟาร์มนะจ๊ะ วันนี้ก็ว่างนะจ๊ะ มาอัดคลิปวิดีโอจ้า มีแม่พันธุ์แบ่งขายนะจ๊ะ เพื่อนๆ ท่านใดกำลังมองหาแม่พันธุ์อยู่ ที่ฟาร์มของเฮาเปิดแบ่งอยู่เด้อจ้า สนใจก็โทรมาสอบถามก็ได้นะจ๊ะ หรือจะเข้ามาชมฟาร์มก็ได้ ฟาร์มเปิดเฉพาะวันอาทิตย์นะจ๊ะ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร เบอร์โทรศัพท์นะจ๊ะ 093 343 2589 จ้า เฮาเปิดแบ่งอยู่เด้อจ้า แม่พันธุ์ พ่อพันธุ์ก็มีจ้า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้พี่ลุงนำเด้อจ้า สวัสดีจ้า